สวัสดีทีมแม่ทุกคนค่ะ เรามาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่อ เรื่องนี้แฟนๆ และสื่อก็ยังคงจับตามองกันต่อเนื่องนะคะสำหรับน้องลิซ่าและลิสามนุบาลของเราในช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไร สื่อไทยสื่อเกาหลีใต้ สื่อยุโรปเอเชีย อเมริกาลาตินใหญ่ๆนะคะใหญ่จะพลาดขยันตีข่าวแข่งกันนะคะ เรียกได้ว่าตีข่าวน้องลิซ่ามียอดรีทวิต ยอด engage ยอดกดไลค์ที่สูงมากๆ เพราะว่าแฟนๆ ให้ความสนใจอยู่ทั่วมุมโลกนะคะ เราก็มาจับตามองกันต่อน้องลิซ่าได้ปล่อยเพลง Rockstar กับค่าย LLOUD นะคะ จับมือกับ อาร์ ซี เอ Records ค่ายดังในสหรัฐอเมริกาที่มาถ่ายทำประเทศไทยของเราเป็นหลัก ได้นำเสนอความเป็นไทยนะคะ ซึ่งก็มีคนไทยที่อยู่ในเพลง Rockstar ของน้องลิซ่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว แล้วทีนี้นะคะ ทางแฟนๆ ก็มาจับตามองกันต่อระหว่างลิซ่ากับหลุยส์วิกตอง แบรนด์เครื่องหนังหรูหราดังระดับโลก กับตำแหน่ง House Ambassador คนล่าสุดเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เรื่องนี้ก็ทำให้หลายสื่อต่างก็ตีข่าวกันหนักมาก อย่าง Harper Bazaar ซาอุดิอาระเบียก็ได้ตีข่าวบอกว่าลิซ่า Blackpink คือ brand ambassador คนล่าสุดของแบรนด์หลุยส์วิกตอง แรปเปอร์ซูเปอร์สตาร์ K-pop และจะมีการกำหนดเปิดตัวในฐานะนักแสดงในปี สองพันยี่สิบห้า ปัจจุบันลิซ่าคือ ambassador คนล่าสุดของหลุยส์วิกตอง และ Harper Bazaar ยู เอส นะคะ ได้บอกว่าเป็นสัปดาห์แห่งแฟชั่น ลิซ่าคือ brand ambassador คนใหม่ของหลุยส์วิกตอง ทางนิตยสารชื่อดังในลอนนะคะ ก็คือได้มีการรายงานข่าวนี้ ซึ่งก็เป็นทางนิตยสารชื่อดังนะคะ High Street Fashion จากนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ก็ได้ตีข่าวบอกว่าลิซ่า Blackpink ได้รับการแต่งตั้งเป็น House Ambassador ของหลุยส์วิกตอง พร้อมกับบอกต่อว่าเป็นการเน้นย้ำถึงความสำเร็จของลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยว ยังคงสามารถสร้างกระแสอย่างไม่เกรงกลัวใคร มีจิตวิญญาณที่กล้าหาญ มีเสน่ห์ที่น่าดึงดูด อย่างน่าเหลือเชื่อ ทางด้านนิโคลัสผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของหลุยส์วิกตองก็ได้กล่าวถึงความกล้าหาญ การสร้างสรรค์ทางด้านดนตรีและแฟชั่นนะคะ ในการร่วมงานกับลิซ่าในครั้งนี้อีกด้วยทางด้านสื่อเกาหลีใต้นะคะ ก็ยังคงตีข่าวไม่แพ้กับประเทศอื่นๆ ก็ยังคงจับตามองต่อเนื่อง ในปัจจุบันนี้สื่อเกาหลีใต้หลายสื่อต่างก็ชี้เป็นเสียงเดียวกันบอกว่าลิซ่าห่างไกลจากวงการ K-pop ไปแล้วจริงๆ คือป๊อปสตาร์ คือซุปเปอร์สตาร์ดังระดับโลก พร้อมกับมีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้ ว่าทางประธานาธิบดีเกาหลีใต้ เตรียมที่จะเล็งหามองหาลิซ่าคนที่สองให้กับวงการ K-pop นั่นเองล่ะค่ะสื่อดังเกาหลีใต้มีการรายงานสถิติความปังของลิซ่า ว่าเพลง Rockstar ของลิซ่ากลายเป็นมิวสิกวิดีโอเพลง K-pop ที่มียอดกดไลค์สูงที่สุดในการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ บน YouTube ก็ยังคงขาดลิซ่าไม่ได้นำเสนอว่าลิซ่าคือศิลปิน K-pop ผู้สร้างสถิติให้กับวงการ K-pop มากมายในฐานะศิลปินเดี่ยว พร้อมกับบอกว่าเพลง Rockstar ของลิซ่ายังคงประสบความสำเร็จต่อเนื่องในฐานะศิลปินเดี่ยวนะคะ ได้รับความรักมากมายจากผู้ฟังทั่วโลก ทะยานขึ้นสู่อันดับเพลงชาร์ตสูงสุดในชาร์ตเพลงนานาชาติของต่างประเทศ พร้อมกับบอกว่าเพลง Rockstar Lisa ได้รับการกดไลค์มากกว่า ห้าจุดห้า ล้านไลค์ ทำให้กลายเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงที่มียอดกดไลค์สูงที่สุดในการเผยแพร่ในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ โดยศิลปิน K-pop บน YouTube ก็สามารถทำลายสถิติเพลง Love Wins All ของ ไอ ยู ไปได้ ที่เคยทำสถิติไว้ก่อนหน้านี้ สี่จุดหก ล้านไลค์นั่นเองล่ะค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข่าวความเคลื่อนไหวใดๆสถิติล่าสุดก็มาอัปเดตข่าวให้กับทีมแม่ๆได้รับชมกัน ถ้าทีมแม่ๆคนไหนมีข้อมูลเรื่องราวใดๆอยากจะอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแชร์เรื่องราวใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ